ว้าวคุณฟาริดา <laughs> ห้วย สวัสดีลุงหงอก หนูชอบไอจามเวลากลางคืนห้วย ไปชอบทำไมไอกับจามมันดีที่ไหนแล้วปะโถเอ้ย อย่าไปชอบมันนะต่อไปมันจะชอบนะ มีเสลดเสมหะด้วยเกิดจากเหตุอีหยังว้าว เป็นมาหลายเดือนแล้วจ้าเหตุจังไดเป็นยังสิหาย <laughs> นี่ไงดื่มอากาศจ้า ดื่มว่ากึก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 สามกึกก็พอละมั้ง กึกที่สี่เอาสักเศษ1/4อมไว้นะ ว่าแล้วก็สูดหายใจทางจมูกปื๊ดลึกๆกลืน ทั้งลมและน้ำเข้าไปในช่องท้องครับท่าน กลืน แล้วก็กลั้น กลั้นกลั้นนานอึดไว้ทนไว้กลั้นไว้อึดไว้ทนไว้ โกยท้องกดโกยท้องครับกดโกยท้องโกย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 กดนิ่งๆเอาไว้ประมาณ3 วินาที ยืดตัว ผายตัวแบบ Supergirl ซูเปอร์แมนเนี่ย นะลุงจะเรียกว่าท่า super charge นะฮะนะ ทำไปครับทำไปครับแล้วที่สุดแล้วเฮ้ย มันโล่งมันหายไอหายจามได้ไงวะ ทำไปด้วยครับ ฟังเสียงลุงไปด้วยนะจ๊ะเสียงลุงนี่วิจิตรพิสดารมากนะครับ หมดหรือยังหมดหรือยัง <coughs> หมดไหมครับเสมหะ ลองแกล้งไอสิครับ <coughs> แกล้งไอแกล้งไอ รับรองเลยหาย เท็จจริงประการใด พิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะจ๊ะ นะครับคุณ ฟาริดา จบไหมฟังหลายๆรอบครับเช้ากลางวันเย็น ทำไปนะครับโอเคจบข่าวครับผม